ใส่พริกไทยเจ้า ใส่พริกไทย ไข่มีสองสี ไข่สีส้มกับไข่สีเหลือง แต่ไข่ อันนี้ไข่ เปิ้นฮ้องหยัง ไข่ออร์แกนิก ตึงสองสีเลยเจ้า ตึงสองอย่างเลย นี่จะคน ใส่หัวหอม ใส่หัวหอม ใส่เกลือ แล้วก็ใส่พริกไทยเจ้า เอี้ยเจ้า บ่ใส่ผงนัว บ่ใส่อย่างอื่นนะเจ้า ใส่กะเกลือกับพริกไทยพอละ เสร็จแล้วป้าตรีก็ตั้งกระทะ ใส่กระทะ ตั้งไฟ ใส่น้ำมันบ่นักนะเจ้า บ่ต้องกิ๋นน้ำมันนักเจ้า ใส่แค่ประมาณสัก ใส่ นี่ น้ำมันบะกอก สีเขาเหมือนน้ำผึ้งนะเจ้า สีเขางามเลย โอ้ ใส่หนึ่งจ้อน หนึ่งจ้อนปอละ โอ้ สีเขางาม งาม งาม สีงาม โอ้ หยด นี่ ใส่ อันนี้เป๋นน้ำมันบะกอกสกัดเย็นเจ้า น้ำมันบะกอกสกัดเย็น ใส่ ไข่เขาก็ต้นหอม ป้าตรีใส่ต้นเกิ่งปอละ ใส่พูดถึงอะ จะเหมาะละ เปิดไฟ น้ำมันเต้าอี้ปอละ น้ำมันบ่ใส่นัก ใส่แค่จ้อนเดียว ต้องใส่นัก ปี้อาคม หวัดดีเจ้า ปี้อาคม น้องแบงค์ หวัดดีเจ้า วันนี้มาเจียวไข่กิ๋น ปี้อาคม หวัดดีเจ้า วันนี้มาเจียวไข่กิ๋นเจ้า ใส่จ๊อนเดียว น้ำมันสกัดเย็น ใส่จ๊อนเดียวก็ละ น้ำมันบะกอกเน่อ ใส่เจียวไข่ ใส่แฮมแล้วก็ใส่ชีสเจ้า แล้วก็ใส่ต้นหอมไปละ รอหื้อน้ำมันมันฮ้อน รอหื้อน้ำมันเขาฮ้อนแล้วก็จะใส่ ขอบคุณนะเจ้า ปี้อาคมแว่นตั้งแต่เจ๊าแล้วมันก็หันละ <laughs> หันแต่เจ๊าแล้ว <laughs> มากิ๋นไข่ มากิ๋นไข่เจียวบ้านป้าตรีเจ้า แวะมากิ๋นไข่เจียวเน่อ อยากกิ๋นข้าวแล้วยังปี้อาคม อยากกิ๋นข้าวแล้วยังเจ้า ใส่ต้นหอมนักๆ มันจะได้หอม ใส่กับเกลือกับพริกไทยอะ มาใส่นัก น้ำมันฮ้อนละ ใส่เลย น้ำมันเขาฮ้อนละ ใส่เลย ป้าตรีก็ขยับ ขยับตั๋วนี้มา ก็จะได้หันไข่ป้าตรี น้ำมันฮ้อนละ ใส่เลย